หวัดดีจ้าหวัดดีจ้า มาอีกแล้วยายแคทมาอีกแล้ว มาเจอกันทุกคนอีกแล้วค่ะ วันนี้ยายแคททำอะไรรู้ไหมเอ่ย ยายแคทอยากกินไก่บ้านต้มน้ำปลาเอ้ยไม่ใช่ ต้มขมิ้น เดี๋ยวยายจะมาหั่นหอมแดงใส่เพื่อดับกลิ่นคาว แต่ยายก็ต้มน้ำทิ้งไปแล้วแหละหนึ่งรอบ เพราะว่ามันมีมันเยอะมาก ต้มน้ำทิ้งแล้วยายก็ล้างอย่างสะอาดแล้วยายก็เปลี่ยนน้ำเป็นน้ำใหม่ อ่ะ ยายหาน้ำปลา ยายจะใส่น้ำปลานิดนึง แต่รอบแรกที่ยายต้มน้ำทิ้งยายก็ใส่แล้วล่ะน้ำปลา อันนี้ยายจะเติมอีกสักหน่อยนึง เพื่อยายจะซดน้ำ ฝนตกหายยังเนาะ <coughs> ยายจะใส่ผงไก่หน่อยนึง เดี๋ยวยายได้ซดน้ำ แล้วยายก็ใส่ผักชียายไม่มีรากผักชี ยายใส่ต้นผักชีลงไปจ้ะ ยายไม่มีราก ไม่มีรากก็ไม่เป็นอะไรไม่เป็นอุปสรรค ยายก็ใส่หอมแดงไปด้วย เผื่อมีรสหวานออกมา แค่นี้ก็น่ากินแล้ว ยายต้มสองตัว ยายทำอะไรยายจะไม่ทำกินคนเดียว ยายจะแบ่งปัน เดี๋ยวยายไปทำงานวันพุธยายก็จะเอาไปให้กับน้องฝนเพื่อนร่วมงานด้วย ใส่หอมไป แล้วยายใส่กระเทียมแต่ไก่เนี่ยยายก็เคี่ยวมาแล้วแหละรอบนึงอ่ะมันก็ยังเหนียวเหนียวอยู่ เดี๋ยวต้มมันอีกสักพักนึงไม่งั้นเรากินแล้วมันจะเหนียว ยายว่ายายเคยทำแล้วนานแล้ว แล้วยายก็หยุดไป เพราะยายยุ่งช่วงนั้นเลยหยุดไปพักนึง คิดว่านะ ว่ายายเคยทำลง YouTube แล้วหรือยายลง ยายทำลง Facebook ก็ไม่รู้จำไม่ได้ ตอนนี้ยายหิวมากเลยนะคะ ยายก็ปอกกระเทียมใส่สัก 2-3 กีบ ยายอยู่ใกล้ไอ้นี่ไงมันร้อนมันเดือด ยายต้องหลีกมันไปไกลๆหน่อย ไปให้ไกลให้ไกลให้ไกล กระทงกระเทียมเนี่ยเดี๋ยวยายเคี้ยวกินได้หมดแล้ว เป็นสมุนไพร น้ำลาย ยายไหลเร็ว ขี่ ใบมะกรูดยายก็ไม่มีใบมะกรูดสด ยายก็ใช้ใบมะกรูดแช่ฟิต มันก็สีจะไม่เขียวๆอ่ะ สีจะออกน้ำตาลน้ำตาลช้ำๆดับกินดับกิน ร้อน ฉีกมันใส่ ให้มันมีกลิ่นหอมเผื่อยายได้ซดน้ำ เดี๋ยวเรามาชิมน้ำมันว่าแซ่บบอแซ่บบอแซ่บบอ มันต้องแซ่บอยู่แล้ว มาเด้อมากินนำกันมากินนำกันมากินไก่บ้านต้มขมิ้นนำกันเด้ มาจะมา ยายจะใส่ตะไคร้ตะไคร้ก็ยายซื้อมาสดแล้วยายก็ลืมว่าวันนี้ยายจะต้มไก่บ้านยายเอาไปแช่ฟิตเฉยเลย ยายเอาออกมามันก็เลยช้ำๆทุกอย่างไม่มีปัญหาค่ะใช้ได้หมด ฟิตไม่ฟิต นี่เลย ไปเลย ยายใส่อีกอันนึง ยายซื้อมาจากเดอะเรส เขาจะขายเป็นแบบเป็นแพ็คแบบนี้เป็นแพ็ค ประมาณเกือบ2 ยูโร เดี๋ยวเราก็มากินไก่บ้านต้มขมิ้นกัน เดี๋ยวยายจะยกให้ดู ยายใส่ช้อนไปด้วยแม่ยายสอนว่าถ้าต้มของเหนียวเหนียวอ่ะให้กั้นหายใจแล้วโยนช้อนลงไป แล้วก็จะมีอีกอย่างหนึ่งน้ำแข็ง ใส่น้ำแข็งลงไป ยายทำตามแม่ยายสอนเดี๋ยวยายไปเอา ส้อมมาจิ้มดู ว่ามันเปื่อยหรือยัง ก็พอกินได้แล้วแหละพอกินได้แล้วเดี๋ยวยายต้มอีกสักประมาณ15 นาที แล้วก็ค่อยไปกินกันจ้ะ ของแซ่บนี่ไง มาชิมน้ำ ชื่นใจ มากๆ น้ำจิ้มยายปั่นไว้แล้วเมื่อตะกี้นี้น้ำจิ้มซีฟู้ด ไก่ต้มขมิ้นยายจะต้องกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดหรือน้ำจิ้มแจ่วก็ได้แล้วแต่เลย มายายจะเทน้ำจิ้มยาย ใส่ถ้วยเตรียมไว้ดีกว่าเดี๋ยวเราไปนั่งกินที่โต๊ะกัน ปั่นทุกอย่างยายปั่นหมด ไว ไม่ต้องมานั่งตำป๊กป๊ก แต่คนโบราณบอกว่าของอะไรก็แล้วแต่ถ้าตำกับครกแล้วจะอร่อย แต่ยายใช้แบบความเร็วสากยายก็หัก ยายก็เอาแบบไวๆเต็มถ้วยเลย น้ำลายไหล นี่เลยได้หนึ่งถ้วยเลยหนึ่งถ้วยเลย โอเคค่ะเดี๋ยวปล่อยต้มอีกสักแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาเจอกันนะจ๊ะ มาจ้ามาดูกันว่าเปื่อยหรือยังยายว่าเปื่อยแล้วแหละยายไม่ร้อนแล้วยายหิว เดี๋ยวยายจะตักเขาใส่จาน สี 1 2 3 1 2 3เอาน้ำออกให้หมด1 2 3เฮ้ปะลา เดี๋ยวเราไปกินกัน โอ้ยร้อน โอ้โหร้อน มันร้อนมันร้อน มันทูที่ นี่เลยนี่เลย ยายจะปิดไฟปิดเครื่องดูดไอ้นี่เดี๋ยววันนี้ยายจะล้างไอ้นี่ละได้เวลา โอเคกดไลค์กดแชร์ให้ยายด้วยนะคะ ยายไปละไปตามยายไปจ้ะ ตามยายไปเลย ยายจะตักน้ำซุปไปซด หัวกระเทียมด้วยหัวหอมด้วย ไปซดกั่ว โอ้ยกระเด็น กระเด็นกระดอนกระเด็นกระดอน ไปจ้าไปกินกับยายจ้ะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ยายด้วยนะคะยายจะไปกินแล้วใครจะกินกับยายก็ตามไปตามไปที่โต๊ะกินข้าวได้เลย ยายไม่ไหวแล้วน้ำลายยายแตกนี่นี่ นี่จ้ะไปจ้ะ ไปจ้า ไปเจอกับยายที่โต๊ะกินข้าวจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ